สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูพัชรพงศ์นะครับจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการรับรู้ระยะไกลในรายวิชาภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูนะครับจะพานักเรียนไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ภาพบรรยากาศที่นักกายศาสตร์นะครับสำรวจได้นะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
มุมมองเหนือเมฆจากดาวพฤหัสบดี ยานสำรวจจูโน่ขององค์การนาซาได้ส่งภาพที่น่าทึ่งของดาวพฤหัสบดีนับตั้งแต่การเดินทางไปถึงดาวก๊าซยักษ์ดวงนี้ในปีคศสองพันสิบหกและเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ยานจูโน่ได้บันทึกภาพกลุ่มเมฆที่ไหลวนเวียนเหมือนลายหินอ่อนจากบรรยากาศชั้นบนสุดของดาวพฤหัสบดีเอาไว้ได้ขณะที่ยานโคจรเฉียดใกล้เข้าส่วนยอดของกลุ่มเมฆในระยะ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ถึง แปดพันหกร้อย กิโลเมตรกลุ่มเมฆที่ก่อตัวเป็นลวดลายประหลาดไหลวนเวียนอยู่รอบบริเวณที่คาดว่าเป็นไอพ่นขนาดยักษ์โดยภาพที่เห็นเกิดจากการประมวลผลข้อมูลจากภาพถ่ายสีภาพเข้าด้วยกันและเพิ่มระดับความเข้มของสีให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น มนุษย์หิมะอวกาศ หลังจากที่ยาน New Horizon เหวี่ยงตัวผ่านดาวเคราะห์แคระพลูโตในปีคศสองพันสิบห้า องค์การนาซาได้เปลี่ยนเป้าหมายการสำรวจใหม่โดยให้ยานลำนี้ติดตามศึกษาวัตถุอวกาศชิ้นหนึ่งในแถบไคเปอร์อันห่างไกลซึ่งบริเวณดังกล่าวเต็มไปด้วยก้อนหินวัตถุแข็งและก้อนน้ำแข็งขนาดเล็กที่มีอายุเก่าแก่สามารถจะบอกถึงเรื่องราวในยุคที่ระบบสุริยะเพิ่งถือกำเนิดขึ้นได้วัตถุอวกาศรูปร่างคล้ายกับมนุษย์หิมะที่ยาน New Horizon บันทึกภาพไว้ล่าสุดนี้ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคศสองพันสิบสี่ โดยในตอนแรกนักดาราศาสตร์เรียกมันว่า เอ็ม ยู หกสิบเก้า ก่อนที่จะตั้งชื่อให้มันว่า อัลติมาทูลีซึ่งแสดงความเป็นวัตถุที่ถูกสำรวจโดยอยู่ห่างไกลจากโลกมากที่สุดชิ้นหนึ่งแต่ล่าสุดในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงชื่ออีกครั้งโดยเปลี่ยนเป็นอาโรคอตเพื่อหลีกเลี่ยงในแฝงชื่อเดิมที่มีความเกี่ยวข้องกับนาซีอาโรคอตหมายถึงท้องฟ้าในภาษาชนพื้นเมืองอเมริกันมีความยาว สามสิบเก้า กิโลเมตรเกิดจากหินอวกาศสองก้อนชนกันด้วยความเร็วต่ำส่วนสีน้ำตาลแดงที่พื้นผิวภายนอกเกิดจากสารอินทรีย์ทอริน
ครับสำหรับที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จนะครับก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะครับก็คือการรับรู้ระยะไกลนั่นเองครับ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ เป็นระบบสารสนเทศที่นำเอาข้อมูลมารวบรวมจัดเก็บและวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถทำการสืบค้นข้อมูลและปรับปรุงข้อมูลรวมไปถึงการนำเอาข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์เพื่อช่วยประกอบตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้ข้อมูลที่นำมาภาพรวมและจัดเก็บในระบบ ที่สามารถนำไปจัดการและวิเคราะห์ ข้อมูลเชิงพื้นที่โดยข้อมูลเชิงพื้นที่นี้นะครับ จะเชื่อมโยงเข้ากับข้อมูลลักษณะประจำที่ใช้อธิบายรายละเอียดของปรากฏการณ์และ คุณลักษณะของข้อมูลเชิงพื้นที่นั้นๆ ซึ่งจะทำให้นำเอาข้อมูลที่ใช้นะครับ ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ ระบบดาวเทียมนำทางโลกนะครับ ระบบดาวเทียมนำทางโลกนะครับ จะรับสัญญาณดาวเทียม เพื่อหาตำแหน่งณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อ้างอิงกับระดับพิกัดทางภูมิศาสตร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่จำกัดสภาพอากาศแต่อย่างใดจึงนับได้ว่า เป็นระบบนำทางที่ดีในปัจจุบันนั่นเองเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับ ความสำคัญของเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศกับการรู้เรื่องภูมิศาสตร์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ตระหนักถึงความจำเป็นในเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการในด้านต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหน่วยงานในภาครัฐ และรัฐและรัฐกิจนะครับ ได้นำเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะครับ มาประยุกต์ใช้ได้แก่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมมลพิษ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมทรัพยากรธรณี กรมโยธา กรมโยธาธิการและผังเมือง สำนักงานจังหวัด กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน กรมป่าไม้ และกรมชลประทานเป็นต้นครับ การรับรู้ระยะไกลนะครับ หมายถึงการได้มาของข้อมูลโดยใช้อุปกรณ์ตรวจวัดที่อยู่ไกลออกไป และทำการและทำการสกัดสารสนเทศต่างๆ จากข้อมูลที่ได้มาจากการตรวจวัดเพื่อทำให้การวิเคราะห์ และประมวลผลซึ่งองค์ประกอบทั้งสองทั้งทั้งสองส่วนนี้นะครับ จะมีกระบวนการเริ่มจากการส่งเสริมพลังงานจากแหล่งพลังงาน เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลรายละเอียดในแต่ละองค์ประกอบมีดังนี้นะครับ การได้มาของข้อมูลนะครับ จะประกอบไปด้วยแหล่งพลังงาน ปฏิสัมพันธ์ของพลังงานกับวัตถุต่างๆ บนพื้นผิวโลก ระบบการตรวจวัตถุวัด ระบบการตรวจวัดข้อมูลและการบันทึกข้อมูล สารสกัดข้อมูลเพื่อทำการวิเคราะห์และประมวลผลนะครับ จะประกอบไปด้วยขั้นตอนต่างๆ คือการปรับเปรียบปรับเทียบข้อมูลเบื้องต้นและการพิมพ์ภาพ การแปลตีความซึ่งต้องอาศัยพื้นฐานความรู้และความเข้าใจของผู้แปลและการตรวจและการตรวจสอบในภาคสนาม เพื่อทำแผนที่และจัดการสารสนเทศต่อไปครับ การรับรู้ระยะไกลนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองระบบคือระบบแบบ Passive กับระบบแบบ Active นะครับ เรามาทำความรู้จักทั้งสองระบบนี้นะครับ ระบบแบบ passive นะครับ เป็นการตรวจวัดพลังงานที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ได้ที่ได้จากการสะท้อนหรือแผ่จากพื้นผิวโลกโดยพลังงาน ในระบบตรวจวัดแบบ passive นะครับ คือพลังงานจากดวงอาทิตย์ ซึ่งสามารถพลังงาน ซึ่งสามารถให้พลังงานที่ตรวจวัดได้ในช่วงคลื่นตามองเห็นและอินฟราเรดช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถทะลุชั้นบรรยากาศได้ เรียกว่าหน้าต่างบรรยากาศ มีเฉพาะในช่วงคลื่นที่ยาวกว่าช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตเท่านั้นนั่นเองครับ ส่วนแบบ active นะครับ เป็นการรับรู้ระยะไกลที่มนุษย์สร้างขึ้น และใช้พลังงานและส่งพลังงานมากระทบวัตถุ เป้าหมายเป้าหมายในช่วงคลื่นไมโครเวฟ เช่นระบบเรดาร์ ซึ่งมีความยาวคลื่นประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรหรือถึง หนึ่ง เมตร ดาวเทียมดาวเทียมสำรวจทรัพยากรที่ถ่ายภาพด้วยระบบเรดาร์ได้แก่ ดาวเทียม Data Star ของประเทศแคนาดาเองครับ ซึ่ง สอง ระบบนี้นะครับจะแตกต่างก็คือระบบที่ หนึ่ง คือจะเป็นที่เกิดจากขึ้นเองจากดวงอาทิตย์นะครับ แต่อันที่สองนะครับจะเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นั่นเองครับ การแปลการวิเคราะห์และปีและตีความภาพนะครับ ข้อมูลจากดาวเทียมมีการเก็บภาพในระบบเชิงตัวเลขเพื่อใช้แทนวัตถุบนพื้นผิวโลก เก็บเป็นแบบแถวจุดภาพ ซึ่งแต่ละจุดระดับสี ระดับสีเทาและตำแหน่งโดยอ้างจากแถวคอลัมน์ค่าจุดของจุดภาพ หรือจำนวนคอลัมน์ เป็นค่าที่บันทึกได้จากการส่งพลังงานที่สะท้อนจากวัตถุบนพื้นผิวโลกไปยังเครื่องตรวจวัดกระบวนการต่างๆ ขั้นตอนการประมวลผลภาพมีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ การเตรียมข้อมูลก่อนประมวลผล ข้อมูลดิบที่ได้จากการถ่ายภาพของดาวเทียมจะต้องมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการปรับแก้เชิงคลื่น เพื่อปรับแก้ค่าของจุดภาพที่คลาดเคลื่อนจากการบันทึกนั่นเองครับ และ สอง การเน้นข้อมูลภาพ เพื่อปรับค่าระดับสีเทาของจุดให้มีข้อมูล ค่าของจุดภาพใหม่ที่มีความคมชัดมากขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการแปลตีความภาพ โดยการปรับในแผนภูมิภาพครับ และสุดท้ายนะครับ การประมวลผลภาพเป็นกระบวนการหรือกรมวิธีจัดจำแนกค่าของจุดภาพในชั้น การจำแนกประเภทข้อมูล เพื่อจัดกลุ่มจุดภาพให้เป็นกลุ่มหรือชั้นของการจำแนกเงื่อนไขที่กำหนดให้นั่นเองครับ การการแปลตีความภาพด้วยสายตา การแปลตีความภาพด้วยสายตานะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์และความรู้ความเข้าใจในลักษณะของพื้นที่ศึกษาและกิจกรรมที่เกิดขึ้นขณะณ ณ พื้นที่นั้นๆนะครับ ในช่วงเวลาต่างๆ องค์ประกอบของการแปลตีความภาพได้แก่ความเข้มของสี ขนาดรูปร่าง เนื้อภาพความสูงและเงาเป็นต้นครับ สรุปนะครับ เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญสำหรับการศึกษาทางด้านภูมิศาสตร์ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยในการรวบรวมจัดเก็บ จัดการวิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงพื้นที่ทางด้านการรับรู้ จากระบบไกลระบบดาวเทียมนำโลกและสาระและระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการรู้เรื่องภูมิศาสตร์ในด้านเทคโนโลยี ภูมิสารสนเทศทำให้เข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ธรรมชาติที่สัมพันธ์กับมนุษย์เป็นต้นนั่นเองครับสำหรับ การสอนในคาบเรียนภูมิศาสตร์เรื่องการรับรู้ระยะไกลคุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ